ช่วงนี้เห็ดก็เริ่มออกหลายแล้วค่ะก็ต้องตื่นแต่เช้ามื้อนี้ก็ตื่นตีห้าคือเก่านั่นล่ะค่ะตื่นมาเก็บเห็ดไปส่งร้านค้าในหมู่มื้อนึงก็เก็บได้อยู่ค่ะสักประมาณ
ค่ะ บ้าน
เจ็ดถึงแปด กิโลส่งตามร้านค้าในหมู่บ้านนำขายส่งตามออเดอร์ที่สั่งมาอยากจะซื้อสิบบาทยี่สิบบาทก็ขายได้คือกันค่ะ
ขาย หรือผู้ใด
เข้ามาซื้อในสวนได้เลยแพทย์เลี้ยงอยู่นี่จะเป็นเห็ดนางฟ้าภูฐานสายพันธุ์ใหม่นะคะทางศูนย์วิจัยและก็พัฒนาการเกษตรจังหวัดเพิ่นได้วิจัยพัฒนาและก็แจกจ่ายให้กับเกษตรกรบอกเลยว่าคนที่ซื้อเห็ดกับแพทย์ไปเด้อค่ะเว้าเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ามันกรอบแล้วก็ถ้าผู้ใดได้ซิมได้กินแล้วก็มาเว้าสู่ฟังได้เด้อค่ะ
ที่เลย ที่ค่ะ แพร่ ก่อนค่ะ หรือหวาน
ว่ารสชาติมันเป็นจังไดถูกใจบ่เก็บเห็ดก็ให้โยกแล้วก็ดึงออกมาค่อยๆเด้อค่ะแล้วก็ใส่หางซ้อนให้เคลียร์ขาเห็ดที่มันติดอยู่ข้างในจังซั่นถ้าขาเห็ดที่มันเหลืออยู่มันถูกน้ำแล้วมันอาจจะเน่าแล้วก็แมงวันแมงวีก็มาตอมเฮ็ดให้เห็ดเฮานี่เป็นเชื้อราได้เก็บรอบที่สองแล้วค่ะไปส่งตามออเดอร์ที่เพิ่นสั่งไว้สองตะกร้าแบบจุ๊บเก็บเห็ดที่มันบานออกแล้วเด้อค่ะก็จะหดน้ำต่อเลยนางฟ้านี่เขามักความเย็นความชื้นเขาจะออกดอกการหดน้ำแพทย์ก็ต่อเป็นท่อ
เวลา ก็จะออก สิค่ะ มื้อนี้ ในไว้ จุ๊บ พอเห็น ดี
พี วี ซี น้ำหยดแบบนี้เรียบร้อยสะดวกสบายต่อเฮาบักคักมาแล้วก่อนจะแพ็คถุงส่งเฮากะมาตัดเอาตีนมันออกกันเด้อจ้าขายอยู่ที่กิโลละหกสิบบาทค่ะครึ่งกิโลสี่อยากจะกินเห็ดสดๆก็เข้ามาซื้ออยู่สวนได้เลยเห็ดก็ต้องกินเห็ดแม่นบ่จ้ากินจนนาสิเป็นเห็ดแล้วนี่กะผัดกะเพราเห็ดนางฟ้าหมูสับแซ่บๆนำกันจ้า
มันก็ เก็บพุ่นล่ะ แพทค่ะ ผู้ใดสิบ ปลูก เมนูมื้อนี้